จินเบโลกใหม่ New Character ของเกม One Piece Fighting Path คลิปนี้ผมเนครอสจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับความสามารถของลูกพี่ใหญ่ เรามาเริ่มกันที่gameplay พี วี พี กันก่อนนะครับ การโจมตีปกติของจินเบมีทั้งหมดอยู่ สอง รูปแบบ แต่ละรูปแบบมีทั้งหมดอยู่ สี่ ครั้ง โดยการโจมตีปกติครั้งที่ สอง จะทำให้ศัตรูหลังลอย หรือว่าเกิด knockback นั่นเองนะครับ การโจมตีอีกหนึ่งรูปแบบก็คือรูปแบบการกดค้าง ในขณะกดค้างจินเบจะเข้าสู่สถานะเคาน์เตอร์ ศูนย์จุดห้า วินาที หากถูกโจมตีขณะที่อยู่ในสถานะนี้จินเบจะเคาน์เตอร์โจมตีสวนกลับ และก็เป็นตัวแดงเพิ่มอีก หนึ่ง วินาที จากนั้นสกิลที่ หนึ่ง และสกิลที่ สอง จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไป ผมขอเรียกทั้ง สอง สกิลที่เปลี่ยนไปว่าสกิลที่ หนึ่ง และสกิลที่ สอง รูปแบบที่ สอง เพื่อความเข้าใจตรงกัน แต่ว่าตรงนี้ทดไว้ในใจก่อนนะครับ เรามาดูสกิลที่ หนึ่ง รูปแบบปกติ เมื่อกดใช้งานจะโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้า สกิลนี้มีความสามารถยกเลิกอมตะได้ เมื่อกดสกิลนี้โดนศัตรูจะมีสกิลหนึ่งขั้นที่ สอง ขึ้นมาให้เราได้ใช้งาน สกิลที่ หนึ่ง เราสามารถกดค้างได้นะครับ แต่ว่า cooldown จะเยอะขึ้น เมื่อกดค้างจะเป็นตัวแดงและพุ่งโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนด ระยะของสกิลนี้ประมาณกลาง map เมื่อกดค้างจะมีสกิลที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง ขึ้นมาให้เราได้ใช้งาน โดยไม่จำเป็นต้องโจมตีสกิลนี้โดนศัตรูนะ สกิลที่ หนึ่ง รูปแบบที่ สอง หรือก็คือสกิลที่เราทดไว้ในใจเมื่อสักครู่นี้ เราจะใช้สกิลนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเคาน์เตอร์ศัตรูจากการโจมตีปกติในรูปแบบกดค้างสำเร็จ สกิลนี้มีความสามารถยกเลิกอมตะได้ เมื่อกดใช้งานจะพุ่งไปจับศัตรูยังทิศทางที่กำหนดอย่างรวดเร็ว หากจับโดนศัตรูจะทุ่มศัตรูลงพื้น และในขณะที่จับทุ่มอยู่จะเป็นตัวแดง สกิลที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง สร้างคลื่นน้ำด้านหน้าและผลักศัตรูเข้ามาหาตัวเอง ถ้าจับโดนศัตรูก็จะทุ่มศัตรูลงพื้น และในขณะจับศัตรูเราก็จะเป็นตัวแดงด้วยนะครับ สกิลที่ สอง ปาหยดน้ำใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า หากปาโดนก็จะมีสกิลที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง ขึ้นมาให้เราได้ใช้งาน สกิลนี้มี trick เล็กน้อยนะครับ สังเกตการกระจายตัวของหยดน้ำนะ ซึ่งมันจะไม่เท่ากัน ถ้าหากกะจังหวะการหลบผิดก็อาจจะโดนสกิลนี้ได้นั่นเองครับผม สกิลที่ สอง เราสามารถกดค้างได้นะครับ แต่ว่า cooldown จะเยอะขึ้น และในขณะที่กดค้างก็จะชาร์จพลัง และปล่อยคลื่นน้ำไปยังทิศทางที่กำหนด ระยะของสกิลนี้ก็เกือบสุด map เลยนะครับ เมื่อกดค้างจะมีสกิลที่ สอง ขั้นที่ สอง ขึ้นมาให้เราได้ใช้งาน โดยที่สกิลนี้ไม่จำเป็นต้องโจมตีโดนศัตรู สกิลที่ สอง รูปแบบที่ สอง หรือก็คือสกิลที่เราทดไว้ในใจอีกหนึ่งสกิลนั่นเองนะครับ เราจะใช้สกิลนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเคาน์เตอร์ศัตรูสำเร็จจากการโจมตีปกติในรูปแบบกดค้างนั่นเองนะครับ เมื่อกดใช้งานสกิลก็จะสร้างกระแสน้ำโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนด ระยะของสกิลก็เกือบสุด map เช่นเดียวกันเลย สกิลที่ สอง ขั้นที่ สอง ปล่อยฉลามน้ำออกไปตามทิศทางที่กำหนด trick เล็กๆน้อยๆของสกิลนี้ ในขณะที่เราใช้สกิลนี้อยู่ เราสามารถกดสกิลหรือว่ากดหลบเพื่อยกเลิกแอนิเมชันของตัวเองได้นะครับ ต่อมาเป็นสกิลเสริมครับ สกิลเสริมที่ หนึ่ง พุ่งโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนด และต่อมาครับสกิลเสริมที่ สอง ปล่อยน้ำโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง เรามาดูที่สกิล ultimate กันบ้างครับ โจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้า และสุดท้ายครับสกิล ultimate cutscene เมื่อกดใช้งานก็จะโจมตีศัตรูรอบตัวเอง ถ้าหากกดโดนศัตรูก็จะเกิดแอนิเมชันดังคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม skill partner ของจินเบ เรียกจินเบออกมาด้านหน้าตัวละครหลัก แล้วก็โจมตีรอบตัวเองมีทั้งหมดอยู่สอง stack นะครับ cooldown ยี่สิบ วินาทีค่อนข้างดีเลยนะ ต่อมาผมจะมาสอน combo แบบง่ายๆกันบ้างครับ ให้เราใช้ skill ที่ สอง แบบกดค้าง จากนั้นกด skill ที่ สอง ขั้นที่ สอง เมื่อใช้งานโดนก็ให้เดินเข้าไปหาศัตรู จากนั้นก็กด skill หนึ่ง จากนั้นก็กด skill ที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง และโจมตีปกติจนจบ combo เมื่อศัตรูการ์ดแตกก็ให้เราถอยหลังออกมา แล้วโจมตีปกติ สี่ ครั้ง โดยครั้งที่ สี่ ให้เรากดค้าง เมื่อโจมตีโดนก็ให้ใช้ skill เสริมที่ หนึ่ง พุ่งเข้าไปหาศัตรู และโจมตีปกติใส่ศัตรูเรื่อยๆจนครบ combo โดยการโจมตีปกติครั้งที่ สี่ ของเราให้กดค้างอยู่เสมอ และต่อไปให้วนกลับไปทำ combo แบบแรกเลยนะครับ โดยครั้งนี้เราจะใช้ skill ultimate ในการปิด combo ในส่วนของ damage ที่ทำได้ทั้งหมดก็จะเพียงพอต่อการเอาชนะศัตรูหนึ่งตัวพอดี แต่ว่านี่เป็นเพียง combo แบบง่ายๆครับ การเล่นจริงล้วนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในส่วนของ combo ตรงนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ และก็นำ combo ที่ผมแนะนำไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นั้นๆได้เลยนะ เรามาดูวิธีการแก้ทางเบื้องต้นกันบ้างครับ อย่างที่เราทราบกัน skill ที่ หนึ่ง และ skill ที่ สอง ของจินเบในรูปแบบกดค้างนั้นจะเป็นตัวแดง แต่ว่าแอนิเมชันหลังจบ skill จะมีค่อนข้างเยอะกว่าปกติ และในขณะใช้ skill นี้ก็จะขาตายด้วยนะครับ จังหวะนี้เราสามารถใช้ skill ประเภทจับหรือว่า stun เพื่อแก้ทางได้ และการโจมตีปกติครั้งที่สี่แอนิเมชันก็จะเยอะกว่าปกติ ลองหาจังหวะหลบแล้วก็สวนกลับดูนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นตัวละครในการแก้ทาง ผมก็มองว่าซันจิโฮเค้กนี่แหละตัวกินนิ่มจินเบแบบสุดๆเลย ในส่วนของ พี วี พี ผมให้คะแนน แปด เต็ม สิบ นะครับ เพราะตัวนี้ค่อนข้างเล่นง่าย skill ระยะไกล ตัวแดงเยอะ skill ยกเลิกอมตะได้ และก็มี skill counter ที่น่ากลัวอีกด้วยนะครับ เรามาดูgameplay พี วี อี กันบ้างครับ ส่วนตัวผมให้คะแนนอยู่ที่ สี่ เต็ม สิบ เพราะความแรงของ damage ที่ทำได้นั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ ถึงแม้จะให้ขี่หลังแจ็คมาก็ยังสู้บิ๊กมัมไม่ได้อยู่ดี เรื่องของอันดับผมยังไม่ได้จัดให้นะครับ ยังไงขออภัยด้วย รอคลิปอัปเดตการจัดอันดับอีกที เพราะว่าต้องรอ test แบบแน่ชัดกันก่อนนะครับ เรามาพูดถึง skill ของ พี วี อี คร่าวๆกัน การโจมตีของจินเบจะมีการสร้าง knockback ที่น้อยมากๆเลยนะครับ ผมเจอเพียงแค่ skill ที่ หนึ่ง และก็ skill ที่ สอง ในรูปแบบที่ สอง ซึ่งในส่วนของ พี วี อี เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรากดระเบิดพลังเพียงเท่านั้น สอง skill นี้ทำให้บอสหลังลอยได้ นอกนั้นผมไม่เจอ skill ที่สามารถสร้าง knockback ได้เลยนะครับ ข้อดีคือตัวแดงเยอะ skill ดูดมอนได้ดี แต่โดยรวมผมมองว่าดูดมอนมากระแทกหน้าตัวเองซะส่วนใหญ่อะนะ cooldown skill เยอะเกินไปทำให้ combo ไม่สามารถต่อเนื่องได้ ตัวละครออกแบบมาให้เล่นเป็นคู่ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเล่นคู่กับแจ็คนั่นแหละดีที่สุดแล้ว แต่ในเรื่อง damage ที่สามารถทำคะแนนในบอสกิลได้นั้น ผมมองว่ามันค่อนข้างเบาบางเกินไปจริง ๆ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ฟัง แต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเนครอสขอตัวลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม
老中男が四皇ごときに臆しておられるか。